ค่ะวันนี้อากาศดีนะคะ Laddaพามาเที่ยวชมงาน The Last Summer ของ Norway นะคะ ซึ่งวันนี้ทุกคนจะออกนอกบ้านเพื่อมาชมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นวันนี้ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตลาดนัดเล็กๆนะคะ ของฝรั่งเขานะคะ จัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ออกมาเที่ยวชมแสงแดดกันนะคะ แล้วก็ชมความงามต่างๆนานา และชมกิจกรรมต่างๆ ตามไปดูกันค่ะ ค่ะวันนี้เป็น The Last Summer ของ Norway นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศดี ก็จะมีนัดเล็กๆกันกัดจัดขึ้นที่หน้า downtown ของเมืองเราเองนะคะ แถมมีดนตรีให้ชมให้รับฟังกันด้วยนะคะ ดนตรีเล่นดีมาก ก็จะมีผู้คนออกมาเยอะแยะนะคะ นี่เป็นร้านขายหนังสือนะคะ ขายหนังสือราคาถูกๆ นี่ค่ะดนตรี ดนตรีเล่นดีมาก แต่เสียงเราปล่อยไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องอาปิดเสียงไว้ แล้วทีนี้นี่เป็นร้านขายหินค่ะ หินอาจจะเป็นหินนำโชค เหมือนของบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเก็บหินที่สวยๆงามๆ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์จากต่างๆ เอามาขายกันนะคะ แต่ขายราคาก็ถูกบ้างแพงบ้างแล้วแต่สภาพของใหม่ของเก่าค่ะ เห็นไหมคะ นี่มิกเซอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีดนตรีเล่นให้ฟังจนกว่าจะปิดรายการนะคะ จนกว่าจะจบ ดนตรีเล่นดีมากค่ะ
นักร้องร้องเสียงดีมากค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ
มีผู้คนสัญจรไปมาเรื่อยๆ นี่ก็เป็นงานฝีมือเอามาขายกันนะคะ เป็นงานฝีมือที่ผลิตกันเองแล้วก็เอามาขายกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดนตรีจะมีเล่นให้ฟังเรื่อยๆ นี่ก็เป็นผลงานนะคะ ผลงานเอามาขายเช่นกันค่ะ ก็คือใครมีอะไรความคิดอะไรดีๆ ก็ออกมาขายนะคะ นี่เป็นร้านขายนี่ค่ะ ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆของมือสองบ้างของใหม่บ้าง เป็นงานฝีมือซะส่วนมากนะคะ นี่ก็เป็นรองเท้านะคะ รองเท้านี่เป็นจากรองเท้าของคนที่เสียชีวิตจากยาเสพติดนะคะ เขาจะเอามาเตือนสติให้ทราบว่า และรำลึกถึงให้คนเห็นว่าเนี่ยค่ะ ผลของยาเสพติด นี่ค่ะ รองเท้าทุกคนทุกคู่นี้มีเจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ จากยาเสพติดทุกท่านเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเอามาวางไว้ และเพื่อเตือนสติผู้คนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ไปทั่วเมืองเลยนะคะ จะวางไว้ทั่วเมือง คือลูกหลานใครเสียชีวิตก็จะมาวางไว้หน้าบ้านบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมให้คนเอามาวางค่ะ นี่ยายก็ขายของ อ่าพวกถักทอจากมือนะคะ ยายแกถักเก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ ถักสวยมาก เขาจะถักในช่วงฤดูหนาวที่ว่างงานกันนะคะ เป็นงานฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงามกันไปค่ะ แล้วก็มาขายงานฝีมือจะราคาแพงนะคะ นี่ค่ะ จะมีรองเท้าวางไปทั่วงานเลยนะคะ รองเท้าของเขาจะบอกอายุบอกชื่อ แล้วก็บอกปีพศที่เสียชีวิตด้วยค่ะ ที่รองเท้า จะมีเยอะมากนะคะ มีเยอะมาก เห็นไหมคะ เนี่ยเตือนสติผู้คน เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เป็นสัญลักษณ์ค่ะ ทำเป็นสัญลักษณ์เลย เห็นไหมคะ นี่บนนี้ก็มีหลายคู่มากนะคะ ก็คือญาติของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะเอามาวางไว้ให้ เตือนสติผู้คนที่อยู่ข้างหลังค่ะ อากาศดีนะคะ มีแดดวันนี้ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็ อันนี้เป็นเสื้อผ้าใหม่นะคะ ร้านนี้เอามาขายเสื้อผ้าใหม่ ราคาตาม ตามไซส์ตามขนาดของเขาเลยค่ะ มีราคาบอกทุกตัวนะคะ นี่ก็เป็นงานฝีมืองานไม้นะคะ เป็นเขียง เป็นงานฝีมือของเมืองเฉียนก็เอามาขายด้วยค่ะ นี่ทีนี้จุดเด็ดเลยนะคะ คนนี้ คนนี้จะวาดได้สวยงามมาก เป็นภาพวาดของเขาเองนะคะ ภาพวาดของเขาเอง เขาเอาฝีมือของเขาเองออกมาโชว์ และก็ขายนะคะ เขาวาดได้สวยงามมากคนนี้เห็นไหมคะ นี่เจ้าของคนวาดสไตล์พังค่ะ ดูเขาวาดได้สีสวยงามมากนะคะ แผ่นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะคะ เพราะว่าเขามีฝีมืออยู่ เป็นจิตรกรรมภาพวาดค่ะคนนี้ วาดเก่งนะคะ วาดสวยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพวาดสวยมาก ราคาก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะคะ ผู้คนก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ ภาพวาดฝีมือสวยงามนะคะ ฝีมือสวยงามค่ะ คนวาดคือคนนี้ วาดสวยค่ะ อันนี้ก็เอาของเก่ามาขายนะคะร้านนี้ เสื้อผ้าเก่ามาขายกัน สวยค่ะสวยภาพวาดสวยๆนะคะ ผลงานภาพวาดนะคะ ไม่ใช่ถูกนะคะเนี่ยห้าร้อยนะคะเนี่ยห้าร้อยโคนค่ะ ผลงานภาพวาดเขา อันนี้ใช้อ่า Ferdig eller pause?
Pause.
โอเค Pause.
Så kommer det teater, og så er det siste økt med synging.
โอเค Spille bra da.
Hæ?
Bra.
Ok, takk.
วันนี้อากาศดีนะคะ เห็นไหมคะ ผู้คนจะออกมาชม งานนี้แล้วก็ออกมาเที่ยวชมมาตากแดดกันนะคะ เพราะว่าเป็น Last Summer ของ Norway นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาชมอีกหลายๆจุดนะคะ เดี๋ยวจะไปหาผู้รู้เกี่ยวกับ เรื่องรองเท้านี่นะคะว่ามันเป็นมาอย่างไรที่ถูกต้องนะคะ ไปกันค่ะ อ่าฮัลโหล Sko นี่ for hva?
What?
Sko for hva? Sko for for sale อะไร Yeah.
You, you speak English?
Yeah.
Because in uh, twenty
Jeg kan ta video. Jeg kan ta video din. อ่าโอเคพัฒนา
in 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 twenty twenty-three
โอเค
there are three hundred sixty-three people that die of uh, of drugs.
โอ้ ได้
That take they take too much drugs and they die.
พร้อมรำลึกถึงเพื่อนๆเขาก็มารำลึกถึงกันนะคะ Norway ค่ะ อากาศดีค่ะ
เอาไว้เป็นสัญลักษณ์เพื่อเตือนสติคนรุ่นหลังด้วยนะคะ จะมีไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ ตามถนนไปเรื่อยๆเลย ทั้งเมืองค่ะวันนี้ ทุกคู่เป็นของผู้ที่เสียชีวิตจากยาเสพติดทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้ยี่สิบสองปีนะคะ ยี่สิบสองปีค่ะ คนนี้คนเล็กก็นี่เพื่อนๆเขามาเอารองเท้ารองเท้าเก่ามานะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีมากเพราะว่าเป็น Siste Summer เขาบอกว่าเป็น summer วันสุดท้ายแล้วนะคะ จะเข้า høst จะเข้าฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นทุกคนจะออกมารวมตัวกันเพื่อจะ
ขอโทษค่ะใบไม้ร่วงค่ะ
ดูอากาศที่จะสดใสให้เห็น นี่คนนี้เขาโชว์ มีการโชว์ให้ดูนะคะ โชว์ให้เด็กๆสนุกสนานกันค่ะ
ไม่เห็นลุงอยู่นี่มาดูบ้าง Gratis massasje Gratis วะ Hva er det?
Massasje.
Massasje อ๋อ nakke อ๋อ เป็น gratis สำหรับ massage นะคะ แต่ไม่ใช่ไทยนะคะ เป็นของนอร์เวย์ค่ะ สำหรับต้นคอนะคะ Gratis nakkemassasje แปลว่าต้นคอเขาจะทำให้นะคะ
นวดบ่าไหล่ให้ด้วยค่ะ
รถโบราณก็มาจอดโชว์ด้วยนะคะ วันนี้ summer วันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะออกมาค่ะ จะเห็นจะเห็นแดดน้อยลงนะคะ ใบไม้ร่วงแล้วจะเริ่มหนาวนะคะ นี่ไปถามเขาหน่อยนะคะ อ๋อ Hei hei นี่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่เขานวดให้ ให้นั่งแล้วก็นวดบ่าให้นะคะ เพื่อที่เขาจะขายเขาใช้นี่แทนนะคะ เขาใช้อโลอีวีล่าใส่เข้าไปแทนบ้านเราก็จะเป็นน้ำมันนะคะ
หรือยาหม่องค่ะ
ไอ้ นะ Du du gjøre den med bruke den eller?
Unnskyld?
Bruke massasje med den?
Ja, begge den og den sammen.
อ๋อ อ๋ออโลอีวีล่านะคะเขาจะใช้อโลอีนะคะ ก็คือนี่ นี่ค่ะ นะคะ เขาจะใช้แทน
Har du prøvd?
นะคะ Ikke på Bent takk Jeg er Thai, jeg kan jeg har Thai massasje, jeg kan ja ja jeg kan hele body ja ja ปะนี่ค่ะ เขาบอกเขาใช้อโลอีวีล่าแทนนะคะ บ้านเราก็จะเป็นทาใช้ไอ้อ่ายาหมองนะคะ นี่เขาใช้อโลอีวีล่าสำหรับนวดนะคะ นวดบ่านวดไหล่นะคะ เขาจะให้นวดฟรี คนก็เขาเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะคะ นี่ก็ประปรายไปนี่ค่ะ ริมน้ำวิวสวยนะคะ Norway Siste Sommer ค่ะ เขาบอกทุกคนต้องออกมาชมมาอ่ามานั่งรับลมรับแดดของเดือนสุดท้ายของ summer นะคะ วันสุดท้ายด้วย เขาจะสอนเด็กๆนะคะ สอนว่าการขึ้นลงม้าเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ เด็กๆรอคิวขึ้นขี่ขึ้นขี่ม้านะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เขาจะพาจูงรอบๆ เพื่อให้เด็กๆได้ขี่ม้าใน summer Siste Sommer นะคะ เขาจะสอนเด็กๆนะคะ สอนว่าการขึ้นลงม้าเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ เด็กๆรอคิวขึ้นขี่ขึ้นขี่ม้านะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เขาจะพาจูงรอบๆ เพื่อให้เด็กๆได้ขี่ม้าใน summer Siste Sommer นะคะ มีให้เด็กๆขี่ม้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย summer จะออกมากัน ให้เด็กๆขี่ม้านะคะ
ชอบมากค่ะเด็กๆ
ให้เด็กๆได้ ขี่ม้าใน summer เห็นไหมคะ ตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก <laughs> นี่ค่ะ ให้เด็กๆได้ขี่รถขี่ม้านะคะ ขอโทษ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวชมงาน The Last Summer ของ Norway นะคะ ทุกคนมีความสุขสนุกสนานที่ได้ออกมาเที่ยวชมงานนี้นะคะ ถึงจะเป็นงานเล็กๆ แต่ก็ว่ามีความสุขกันค่ะ เห็นไหมคะ มาชมดอกไม้สวย มานั่งตากแดด มานั่งชมกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นให้นะคะ นี่ริมน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะจัดงานสองจุดริมน้ำและก็หน้า downtown ด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลดาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ